สวัสดีค่ะ พบกับเอิญมัคคุเทศก์น้อยมณฑลทหารบกที่ 23 วันนี้เอิญมากับแขกรับเชิญพิเศษ นั่นก็คือแม่ของเอิญนั่นเอง วันนี้นะคะเราอยู่ที่สวนสาธารณะบึงทุ่งสร้างค่ะ แม่เคยมาที่นี่ไหม
เคยมาค่ะ นานแล้วค่ะ มาเที่ยวสวนดอกไม้ นานาพันธุ์ขอนแก่นค่ะ
ค่ะ งั้นวันนี้ตามเอิญกับแม่ไปกันเลย
สวนสาธารณะบึงทุ่งสร้าง ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เป็นสวนสาธารณะที่รับผิดชอบโดยเทศบาลนครขอนแก่น สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นสถานที่ออกกำลังกาย แหล่งพักผ่อนหย่อนใจ สร้างพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนเมืองขอนแก่น โดยสวนสาธารณะบึงทุ่งสร้าง จะถูกแบ่งออกเป็นฝั่งสวนเก่าและฝั่งสวนใหม่ ฝั่งสวนเก่าจะเป็นสวนสาธารณะเดิมที่สร้างมาก่อน จะแบ่งเป็นพื้นที่ทำกิจกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเลนวิ่ง สนามกีฬา สนามเด็กเล่น บึงน้ำสาธารณะ พื้นที่ทำกิจกรรมของครอบครัว ซึ่งบริเวณนี้จะถูกออกแบบมาเป็นอย่างสวยงาม และสามารถใช้ทำกิจกรรมได้ทั้งครอบครัว ใช้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ
เอิญรู้ไหมว่าขอนไม้เนี่ยมีอายุเท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่
อ่ะแม่ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เอ้า แม่ แม่ แม่จำได้ไหมช่วงแม่มาเขาจัดในช่วงตอนไหน
ช่วงปีใหม่ค่ะ
ใช่แล้วแม่เขาจัดในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จะมีดอกไม้พันไม้ทั่วทุกมุมโลกมาจัดแสดงที่นี่ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับชาวจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงเลยนะ บ๊ายบายค่ะ ต่อไปเอิญจะพาทุกท่านมาดูกับอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเรียกว่าสวนใหม่ เป็นสวนสาธารณะที่สร้างขึ้นมาเพิ่มเติม ก็คือจะมีเลนวิ่งแล้วก็เลนจักรยาน เพื่อให้ทุกท่านได้มีพื้นที่ในการออกกำลังกายเยอะมากขึ้น
สองตีนเจ้านี้และที่แม่คอยจูบมัน ยังจำได้ไหม ใคร
วันนี้เป็นอย่างไรแม่ วันนี้เอิญพามาเที่ยวบึงทุ่งสร้างสนุกไหม เดี๋ยวจะพาไปดูไฮไลท์วันนี้ นี่เลย วงดนตรีในสวนจากพี่ๆหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 13 ศรีพัชรินแบนด์ และในวันนี้เอิญก็ขอขอบคุณแม่มากๆนะ ขอบคุณที่ดูแลเราเป็นอย่างดี แล้วก็จะทำสัญญาจะทำ